Let's go it now.
โอเค test กล้องกันครับ test กล้องเสียงชัดไหม พี่แมนดู เดี๋ยวแป๊บนึงครับ พี่เจฟ ดูไลฟ์ให้หน่อยเสียงชัดไหม
บ่น่าชัดอะบ่มีไมค์อะ
ฮะ เฮ้ยชัดดิ สวัสดีหนึ่งท่านครับ สวัสดีช่างเท่ เฮ้ยชัดดิ สวัสดีหนึ่งท่านครับ สวัสดีช่างเท่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสี่ท่าน ห้าท่านครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้มีวีโก้มานำเสนอครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้มีวีโก้มานำเสนอครับผม สวัสดีสี่ท่านครับเดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีครับสวัสดีห้าท่าน
ไลฟ์แล้ว ไลฟ์แล้วโอเค
ไม่มีคนดูเราก็จะไลค์ครับ
let's go
ไม่มีคนดูเราก็จะไลค์ แต่ถ้าเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้หารถสวยๆมาให้ได้ชมได้ดูกันต่อ
บ่น่าชัดอะบ่มีไมค์อะ
นะครับ แต่ถ้าเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับให้ผมได้หารถสวยๆมาให้ได้ชมกดแชร์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์คันนี้แต่ง คันนี้ได้ไปจบแน่นอนจบครับแรงหล่อครบครับผม สีผมทำเองครับตอนแรกสี เป็นสีเขียวครับเขียวตองอ่อน สวัสดี11ท่านครับ สวัสดี13ท่านครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวฝากกดแชร์ด้วยครับฝากกดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมได้ เอารถสวยๆได้มาให้ดูอีกนะครับผม วันนี้นะครับมีวีโก้มานำเสนอครับปี05ครับราคาเร้าๆเลยของแต่งเป็นแสนผมบอกเลยก่อนนะฮะผมบอกก่อนเลย
พี่ ครับครับ มาแล้ว รอครับ จอดมาจอด
สวัสดีครับสวัสดี12ท่านครับผม10กว่าท่าน ถึงไม่มีคนดูเราก็จะไลฟ์ครับ วันนี้เรามีของดี ไม่ค่อยได้ยินเลย โอเค โอเคเดี๋ยวผมจับกล้องเอง สวัสดีครับสวัสดี12ท่านครับ10กว่าท่าน ถึงไม่มีคนดูเราก็จะไลฟ์ครับ วันนี้เรามีของดี ไม่ค่อยได้ยินเลย test ครับ test กล้องครับ test กล้องครับโอเคเดี๋ยวผมจับกล้องเอง โอเคไม่มีคนดูเราก็จะไลฟ์ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะวันนี้ผมจะมีวีโก้นะครับปี 2005 นะครับมานำเสนอก็คือคันนี้เป็นรถบ้านนะครับแต่งเต็มของแต่งร่วมๆแสนเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนห้องเครื่องนะครับก็เก็บมาบางส่วนนะครับ ครับ คันนี้ห้องเครื่องจะคนละสีนะครับกับตัวรถนะครับเพราะว่าห้องเครื่องจริงๆแล้วตัวรถเนี่ย จะเป็นสี สีเดียวกับห้องเครื่องเลยนะครับแต่ว่าผมไปทำสีภายนอกมาใหม่แล้วก็ ผมก็ไม่อยากจะรื้อภายในห้องเครื่องนะครับผมก็เลยจัด ให้มันเป็น two-tone สีห้องเครื่องอีกสีหนึ่งแล้วก็ตัวรถอีกสีหนึ่งนะครับ ครับผม ยังไงเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับฝากพี่โฟนแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมมีของแต่งล้นๆเลย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรไปบ้างเบื้องต้นนะครับจริงๆแล้วอ่ะเจ้าของเดิมเขาทำมาอยู่แล้วนะครับ เจ้าของเดิมเขาแต่งมาอยู่แล้วครับแต่ว่าผมก็จะพอรู้คร่าวๆนะครับเพราะว่าผมก็รู้จักกับพี่ชายของผมเองนะครับเป็นเจ้าของรถเดิมนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็เบื้องต้นเครื่องยนต์ ผมบอกเลยนะครับทำมาบ้างบางส่วนนะครับ อย่างที่ผมสอบถามมาก็คือว่า ลูกสูบนะครับก็ได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นของไททัน 3002 นะครับ ส่วน หัวฉีดก็จะเป็นของไททัน 3002 นะครับ แล้วก็จะมีท่ออินเตอร์หม้อน้ำมีเนียม ส่วนพวกนี้นะครับก็จะเก็บ เปลี่ยนมาบางส่วนนะครับอินเตอร์ก็ใส่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นกองดอกเห็ดอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ลูกค้าท่านใดไม่ชอบหรือไม่โอเคนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนให้นะครับผม ส่วนเครื่องเกียร์เทอร์โบนะครับผมเปลี่ยนมาแล้ว พี่ชายเปลี่ยนมาแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าของอะไรนะฮะผมก็ไม่ทราบข้อมูลกันแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสงสัยอยากรู้อยากทราบเดี๋ยวผมจะถามข้อมูลเพื่อที่จะมาบอกลูกค้า อีกรอบนึงได้ครับผม ครับสวัสดี44ท่านครับ สวัสดี44ท่านครับยังไงผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาดูแล้วฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้หารถสวยๆมาให้ดูอีกนะฮะ ครับผม ส่วนเกียร์คันนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นเกียร์วีโก้ 3000 นะครับ ก็ได้ไล่เกียร์มาแล้วนะครับไม่ได้ไล่ภายในนะครับคือรถคันนี้เปลี่ยนเกียร์ยกลูกมานะครับคือ สั่งมือสองเชียงกงมาเลยนะเกียร์สวยๆเปลี่ยนง่ายเข้าง่ายไม่มีหลุดไม่มีหอนนะครับ ส่วนล้อ จะเป็น ล้อ RE นะครับจะเป็น ออฟลึกๆเลยที่ผมเลือกเองนะครับ คันนี้ผมเลือกเองนะครับ ผมจะมาบิ้วเองแล้วก็บิ้วบางส่วนแต่ว่าของแต่งเนี่ย ก็พี่ชายเจ้าของรถเดิมก็แต่งมาบางส่วนแล้วนะครับส่วนสีผมก็เลือกเอง ผมก็เลือกหน้าเล่มมันเป็นสีเขียวอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจัดสีเขียวเขาเรียกว่าเขียวอะไรเขียวขี้ม้านะครับมันจะออกทูโทนน้ำตาลนิดนึงนะครับผม ส่วนใครสนใจนะครับเดี๋ยวฝากติดตามคันนี้ด้วยนะครับผมฝากติดตามคันนี้ด้วยบอกเลยว่า ถ้าใครอยากซิ่งเลย ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้นะครับบอกเลยว่าเพิ่งฟิตมาใหม่ๆเลยนะฮะ ตัวนี้ยังเป็นวีโก้ตัวแรกนะครับ ครับตัวนี้เป็นวีโก้ตัวแรก ส่วนของแต่งก็ล้นๆเลยตัวนี้จะมีภายในนะครับภายในก็จะมี Defi นะครับ Defi นี้ ก็จะติดรถมานะครับมีวิป Defi 6ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีวัด boost อยู่ฝั่งนู้น นะ แล้วก็ภายในผมก็ทำการเย็บหนัง ส่วนเบาะก็สะอาดครับภายในสะอาดมากครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าก็ดูแลดีมากนะครับก็เป็นเจ้าของก็เป็นพี่ปิ๊กนะฮะ นี่ภายในประตูนะฮะผมก็เย็บใหม่หมดนะครับ ผมก็เลือกสีใหม่หมดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล งานของเสี่ยเอสครับ งานของพี่เอสน้ำพุงนะครับอำเภอหล่มสักนะครับสมศักดิ์การเบาะนะครับผม งานดีครับงานดีบอกเลยว่างานดีมากครับส่วนหน้าจอผมก็จัดหน้าจอทัชสกรีน มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ หน้าจอก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับผม ครับ ส่วนตัวรถนะครับมันก็จะเป็น ปี 2005 แท้นะครับผม เป็นปี 2005 นะครับถ้าวีโก้มันก็จะออกมาตั้งแต่ปี 2004 แต่เป็นปลายปีนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 25 ก็จะเป็นพัฒนามาเป็นเครื่อง D4D นะครับ เป็นเครื่อง D4D อยู่อินเตอร์ยังไม่มีบนนะครับตัวนี้ อินเตอร์ยังไม่มีบนแต่ ทางเจ้าของเดิมก็ได้จัดทรงแล้วก็จัดอินเตอร์มาไว้ข้างหน้าย้ายมาไว้ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนรถคันนี้นะครับผมก็ตั้งราคาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านไลฟ์สด ไม่ผ่านไลฟ์สด หรือไม่ผ่าน Facebook นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่ 279,000 บาท ส่วนถ้าเกิดว่าใครบอกว่ามาจากไลฟ์สดผมลดทันทีนะครับ 15,000 บาท ครับคันนี้ผมลดทันที 15,000 บาท นะครับ ส่วนราคานี้นะครับผมบอกเลยว่าภาษีพรบ นะฮะภาษีพรบนี่ผมให้หมดเลย นะฮะ ภาษีพรบผมให้หมดเลย ส่วนค่าโอนผมจัดการให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมไปโอนให้เลยที่ขนส่งนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะรถจะโอนไม่ได้โอนยากโอนมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องล้อยื่นบ้างอะไรเงี้ยฮะ ถ้ามีปัญหาเรื่องล้อยื่นไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมจัดการให้ ในวันโอนถ้าโอนเสร็จปุ๊บรถกลับมาพร้อมรับเป็นสภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับ ผมไม่มีโมเมนต์ที่ ขี้โม้หน่อยอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะ แต่อันนี้ผมทำได้จริงครับผมโอนให้ได้จริงครับผม ส่วนรถนะครับเดี๋ยวผมขอชี้แจงรายละเอียดนะครับวิธีการดูรถนะครับ ส่วนรถคันนี้ ได้คันเดิมนะครับหน้าเดิมจากโรงงานเลยตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็คานจะมีตัวเลขนะครับแล้วก็ R ตัว R ครบแล้วก็ตัว L ครบนะครับ ส่วนรอยอาร์ค ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือรอยอาร์คเดิมจากโรงงานครับแล้วก็เพจไม่เคยแกะ นะครับเวลาพ่นสีก็จะติดสติกเกอร์เอานะครับเพจไม่เคยแกะเลย นะครับ นี่คือเป็นรอยอาร์ควิธีการดูรถมือสองครับดูง่ายๆครับถ้าเกิดว่ารถมีรอยอาร์คโรงงานครบเดี๋ยวผมบอกให้เป็นความรู้ด้วยเลยนะ ถ้ามีรอยอาร์คโรงงานครบแสดงว่ารถเดิมครับ แสดงว่ารถเดิม แต่ถ้าเกิดว่ารอยอาร์คหายหรือว่าตัวเลขคานหน้าหาย ส่วนตรงนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้ นะครับ เราถ้าเกิดว่าตัวนี้ถ้าตัวเลขไม่มีมาก็แสดงว่ารถเปลี่ยนคานหน้ามานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมของโรงงานเลยนะ อันนี้คือไว้เป็นความรู้นะครับเดี๋ยวผมให้ความรู้ไปด้วยเลย นะครับวิธีการดูรถมือสอง แล้วก็ผมก็จะ ให้คำปรึกษาได้ครับมีอะไรให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับไม่เสียตังค์นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากปรึกษาเรื่องรถนะครับรถมีปัญหารถโอนไม่ได้หรือรถอยากจัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์ปิดบัญชีรีไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็ยินดีให้คำปรึกษา นะครับผมไม่เสียตังค์ครับไม่เสียตังค์ ครับ ส่วนโลโก้อะไรนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมเบิกใหม่หมดเลย เพราะว่า รถผมทำสีมานะครับ ผมจะเป็นคนที่ว่าเก็บงานเนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันขัดหูขัดตาผมก็จะทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนภายในคันนี้นะฮะซ้ายขวา สะอาดมากบอกเลยสะอาดมาก นี่ฮะ สะอาดมากครับ ส่วนราคานะครับเราคุยกันได้นะครับถ้ามีอะไรถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ 083-874-9168 ครับ นี่เป็นเบอร์ส่วนตัวผมเองนะฮะ ส่วนภายในกระบะ บอกเลยสวยมาก ยังมีอาร์คโรงงานอยู่นะฮะอาจจะเลื่อนๆหน่อยนิดนึงเพราะว่ารถผมไปทำสีมาก็จะขัดไปแล้วพ่นสีหนามันก็จะ เลือนๆหายไปบ้างบางส่วนนะครับ เนี่ย ตัวนี้อาร์คโรงงานก็ยังอยู่นะครับ กระบะ RL ครบนะครับ ก็อาจจะเลือนๆหน่อยนึงแต่ยังมีครับยังมีอยู่นะครับ คันนี้รถเดิมมาก ขออภัยครับแป๊บหนึ่งครับ ส่วนไฟท้ายก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับเป็นไฟท้ายแต่งเป็น LED นะครับ ตัวนี้ไฟท้ายเป็น LED เรียบร้อยแล้วจะเป็นออกดำๆหน่อยรถจะออกดุๆหน่อยนะฮะเพราะว่าผมชอบโทนที่แบบ คลีนดุๆหน่อยนิดหน่อยนะครับ มันก็ของแต่งไม่เยอะ ไม่ถึงกับท่วมนะครับถ้าของแต่งท่วมก็เดี๋ยวมันจะเป็น ยังไงอ่ะ มันก็จะดู นั่นหน่อยส่วนท่อนะครับ ท่อ จะเป็น ยิงตรงนะครับจากด้านหน้าเลย ตรงนี้ไม่มีพักนะครับจะเป็นท่อยิงตรงออกไปนะครับผม เนี่ยส่วนรอยอาร์คตรงนี้ก็ยังครบนะครับ ยังค่อนข้างที่จะครบอยู่นะครับ บอกได้เลยว่าตัวจริงสีสวยมากนะครับ สีสวยมาก สีสวยมากนะครับ ถ้า ท่านใดมีลูกค้านะครับแนะนำมาเราจัดให้นะครับเดี๋ยวผมมีค่าขนมให้นะครับ ผมไม่ได้ขายเพียงอย่างเดียว ผมไม่ได้ขายเพียงอย่างเดียวเดี๋ยวผมมีขนมให้นะครับค่าขนมให้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปรถมีปัญหา ขับแล้วสูญเสียสูญเพี้ยนอย่างเงี้ยนะครับรถเคยชนมารถเคยตัดต่อมา ผมยินดีการันตีคืนเงินให้เต็ม 100% นะครับแล้วก็จะมีค่าตกใจให้ลูกค้าอีก 100,000 บาททันทีนะครับผม จริงๆผมก็ขายรถมานานแล้วนะครับผมก็จะเอาใจลูกค้าเป็นหลักเลยนะครับ ผมไม่ใช่ว่าแบบขายแล้วก็ทิ้งขายแล้วก็ทิ้งอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมขายรถมาค่อนข้างที่จะนานจริงๆลูกค้าที่ซื้อไปกับผมนะครับซื้อไปก็จะแนะนำคนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้รถผมก็เปลี่ยนออกไปเร็วเหมือนกันนะครับผม ส่วนกระจังหน้านะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นของSmart Cap จริงๆของเดิมมันก็มีมานะ มีมาแต่ว่าผมอยากจะให้มันดูทันสมัยนิดนึงนะครับ เป็นตัว Smart Cap แล้วนะครับ เพราะว่าวีโก้ตัวแรกถามว่าผมแต่งตามความชอบไหม ผมก็แต่งตามความชอบครับ ผมก็แต่งตามความชอบผมด้วย จริงๆอ่ะรถพวกนี้กำไรไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับกำไรไม่เยอะเลย นะครับ เพราะว่าผมต้องมาดูแลลูกค้าอีก service หลังการขายอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมต้องมี service หลังการขายอีก ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ย อาจจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติรถมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่รู้ใจรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าก็ต้องการคำปรึกษานะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ หลังการขายนะครับผม ส่วนล้อนี้ผมบอกเลย จริงๆมารถมานะ ไม่ใช่ล้อนี้นะ ผมบอกเลยนะ ไม่ใช่ล้อนี้เลย ส่วนล้อเนี่ยจะเป็นล้อที่37จะเป็นขอบ 18 เหมือนกัน นะครับ แต่จะเป็น ไซส์ ออฟเซ็ตของ รถเก๋งนะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นไซส์กระบะ ส่วนตัวผมเองอ่ะผมชอบแบบลึกๆเลย ชอบลึกๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีก้านทีๆหน่อย เนี่ยฮะยังไม่มีตำหนิครับ ล้อยังไม่มีตำหนิเลย ผมบอกเลยนะล้อไม่มีตำหนิเลย ล้อไม่มีรับประกันไม่มีดุ้งมีซ่อม ผมซื้อล้อนะครับ มาจาก